เมนูในวันนี้นะ เป็น แกงนพเก้าค่ะ จากตำราแม่ครัวหัวป่าเล่ม 1นะคะ เหตุผลที่ เลือกเมนูแกงนพเก้าเพราะว่าเหมือนเราทำเมนู ง่ายๆเตรียมของน้อยๆมาหลายอันแล้ววันนี้ลองเป็นเมนูที่แบบ เตรียมของเยอะๆแล้วก็แบบยากๆหน่อยๆแต่ว่าอยากให้ลองทำตามกันเราจะทำไปอย่างช้าๆเพราะว่าเราก็จะค่อยๆอ่านเหมือนกันเริ่มจากวัตถุดิบมีอะไรบ้างนะคะพริกแห้งหนัก6สลึงเยื่อเคยเยื่อเคยก็คือกะปิเนาะเขาใช้คำว่าเยื่อเคยแกงก็คือกะปิสำหรับกะปิแกงหนัก6สลึงเช่นกันหอมหนัก7สลึงกระเทียมหนัก7สลึงเกลือหนัก1สลึงปลาสลาดย่างโขลกน้ำแกงหนัก7สลึงของ6สิ่งนี้เท ลงครกโขลกให้ละเอียดวันนี้ที่แอมขาดไปก็จะเป็นปลาสลัดย่างนะคะเดี๋ยวจะใช้ปลาเทียมหมี่มาย่างแทนเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีปลาอะไรอยู่บ้างแล้วก็กอโศกไม่มีนะคะเสร็จแล้วก็เป็นปลาแห้งหนัก3บาทปลาใบไม้หนัก1สลึงปลาใบไม้ก็คือปลาสลิดปลาแห้งตรงนี้ไม่ระบุว่าเป็นปลาอะไรนะคะหนังปลาเนื้อปลากรอบ ย่างเนื้อหมูหนัก8บาทกุ้งหนัก9บาท ถั่วฝักยาว5บาทถั่วฝักยาว5บาท2สลึงละเอียดมากผักทอดยอดหรือว่าผักบุ้งนะคะตัดเป็นท่อนหนัก4บาทเปลือกแตงโมเนื้อแตงกวาน้ำปลาน้ำส้มมะขามคั้นแล้วหนัก1บาทน้ำตาลหม้อน้ำมะกรูดกอโศกผักกระเฉดในแกงนพเก้านะคะอันนี้บอก สูตรไว้ละเอียดมาก อันนี้ที่เรากำลังจะคุยกันก็คือเรื่องของอัตราส่วนนะคะการชั่งตวงวัดของประเทศไทยตามตำราแม่ครัวหัวป่าสร้างความสับสนให้แก่คนรุ่นใหม่ในสมัยนั้นไม่ว่าจะเทียบเคียงมาตราส่วน ที่ท่านผู้หญิงเปลี่ยนกำหนดไว้ยังไงเพราะในตำรานั้นจะชั่งน้ำหนักเป็นบาทสลึงเฟื้องไพซึ่งต่างจากอัตราแลกเปลี่ยนในปัจจุบันที่ชั่งเป็นกิโลกรัมเป็นออนซ์เป็นปอนด์ในกรณีนี้ถ้าท่านผู้อ่านอยากจะเทียบน้ำหนักจากตำราแม่ครัวหัวป่านี้ให้พลิกไปดูที่เล่ม3หน้าที่1ถึง55อัตราเครื่องตวง2ช้อนกาแฟ เท่ากับ2สลึง4ช้อนโต๊ะเท่ากับ8บาท1ออนซ์เท่ากับ2บาท1ปอนด์เท่ากับ30บาทเศษ1แกลลอนเท่ากับ2ชั่ง15ตำลึงเศษ ขออนุญาต <laughs> ข้ามการชั่งตวง ขออนุญาตมาณที่นี้นะคะ กลับมาที่เมนูแล้วกันต่อไปแอมเริ่มเลยนะเอาเริ่มจาก เอาน้ำพริกที่ตำไว้เราเริ่มมาจากการตำน้ำพริกก่อนนะคะ ที่เราจะต้องทำก็คือพริกแห้งก่อนเราจะตำเราควรจะแช่น้ำไว้ก่อนเราแช่น้ำเพื่อให้มันนิ่มแล้วมันก็ตำง่ายซึ่งจริงก็จะใช้เวลาพอสมควรอยู่จริงๆถ้าเผื่อว่าจะ ลัดวิธีด้วยการใช้พริกแกงเผ็ดก็ย่อมได้ จริงๆแล้วเนี่ยก็คือเอาแต่ตรงพริกเนาะไม่เอาเม็ด
Few moments later.
มันก็ยังไม่ได้นิ่มเท่าไหร่เนาะ แต่ก็พอตำได้ วิธีการตำก็คือเอาอะไรก็ตามที่คิดว่ามันจะตำยากที่สุดลงไปก่อน นี่ หลบหลีกเม็ดพริก ใส่ปลานะคะ เพื่อเพิ่มเนื้อ อันนี้ปลาข้างเหลืองซื้อมาอร่อยอยู่ ใส่กระเทียมค่ะ ใส่หอมแดง ใส่เกลือ ก็ตำจนกว่ามันจะ เนียนทั้งหมด ใส่กะปิค่ะ เราจะรู้ได้ว่ามันใช้ได้หรือยัง ก็คือมันต้องไม่เป็นแบบไม่เป็นใบแล่นไม่งั้นเวลาเราแกงแล้วมันแบบไม่สวย ก็คือทำให้มันเนียนที่สุด ก็คืออย่างตัวนี้มันมีเนื้อปลาด้วย เนื้อของพริกแกงมันก็จะไม่ได้เนียนละเอียดกริบขนาดนั้น มันก็ยังมีความแบบปุยปลา อยู่ด้วย ถ้าสมมติแบบ มือใหม่หรือว่า ตำแล้วแบบไม่รู้ว่าแบบเอ๊ะน่าจะใช้ได้หรือยังลองดูพริกแกงสำเร็จที่เขาขายแล้วแบบใกล้เคียงหรือยัง ได้ไหมวิธีนี้ได้ไหม ก็คือซื้อมาเทียบ เคล็ดลับประจำวันนี้ พริกแกงเสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาพริกแกงเนี้ยไปทำแกงนพเก้ากันค่ะ เอาพริกที่ตำไว้ละลายน้ำตั้งไฟให้เดือดแล้วก็เอาหมูกุ้งปลาใส่เริ่มจากการตั้งน้ำนะคะ เอาน้ำพริกที่ตำไว้ละลายน้ำนะคะ แล้วก็ตั้งไฟให้เดือด วันนี้นะคะหมูที่เลือกใช้ก็คือสันคอ เหตุผลที่ใช้สันคอเพราะว่าตอนที่สั่งเขามีแต่สันคอไม่ใช่จริงๆสั่งนี่ไปสั่งหมูสะโพกหมูสะโพกมันก็จะแบบเอามาต้มอะไรเงี้ยมันก็เหมาะแต่ว่าที่ร้านเขามีแต่สันคอก็สันคอแหละใส่หมูลงไป ใส่หมูไปต้มนะคะ ต่อด้วยใส่กุ้งค่ะกุ้งไปไหนกุ้งอยู่นี่กุ้งจากปิติซีฟู้ดค่ะแพ็คมาอย่างเรียบร้อยพร้อมใช้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเบาไฟนิดนึง อันนี้นะคะก็เอากุ้งแกะออกจากเปลือกก่อนนะคะ ชึบ ชึบ โอเค อันนี้ จะได้กินง่ายนะคะ บุบนิดนึง ใส่ไปค่ะ กุ้งนะคะเราก็ตัดเป็นชิ้นพอดีคำ เรียบร้อย กุ้งสดต่อด้วยปลาใบไม้ค่ะเอาปลาสลิดใส่ปลาสลิดลงไป จริงๆก็คือใส่เนื้อ ปลาสลิดแต่ว่าอันนี้ใช้มีปลาสลิดกรอบอยู่ก็เลยใส่เนื้อก็เลยใส่ปลาสลิดกรอบลงไปนะคะเสร็จแล้วเมื่อเดือดแล้วเราก็เอาเครื่องผัก โรยลงอันนี้เดือดแล้วนะคะ หั่นถั่วฝักยาว ใส่ลงไป ตามชอบ เมื่อกี้ใส่ไป3แล้วเนาะเนื้อหมู1กุ้ง2ปลาสลิด3ถั่วฝักยาว4เดี๋ยวเราจะนับกันให้ได้9ผักบุ้ง ผักบุ้งเป็น5กระเฉดค่ะ6แล้วอันนี้นะคะเปลือกแตงโมนะคะเราใช้ส่วน เอาส่วนที่มันเคี้ยวไม่ได้ออกก่อนแล้วก็ใช้แต่ส่วนที่ส่วนขาวๆที่อยู่ระหว่างแตงโมกับ เนื้อแตงโมอันนี้เดี๋ยวเราหั่น เต๋าแล้วกัน เหลืออะไรอีกแตงกวาพี่ แตงกวา ปลาแห้งอ๋อปลาแห้งอะ เติมน้ำมะขามเปียกขอชิมก่อนดีกว่าพี่แบงค์ขอช้อนหน่อยดิ อันนี้นะคะขอชิมก่อน อร่อยแล้วอะ อร่อยแล้วอะ อร่อยจริงๆดี เติมน้ำมะขามเปียกนะคะ เติมน้ำมะขามเปียก แล้วก็ น้ำตาลค่ะน้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บนะคะอันนี้ซื้อน้ำตาลมาใหม่เป็นน้ำตาลดอกมะพร้าวหอม จาก จังหวัดอะไรเนาะ เรียบร้อยนะคะทุกอย่าง ต่อไปนะคะก็จัดจาน เรียบร้อยแล้วค่ะแกงนพเก้านะคะเมนูยากๆประจำวันนี้นะคะ <laughs> มันไม่ได้ยากมันแค่แบบเตรียมของหลายอย่างหน่อยก็สำหรับใครที่แบบอยู่บ้านว่างๆเบื่อดูซีรีส์นะคะลุกขึ้นมาทำกับข้าวลุกขึ้นมาเตรียมของมาล้างจานกันนะคะวันนี้เมนูแกงนพเก้านะคะจากตำราแม่ครัวหัวป่าเล่ม1ค่ะถ้าเผื่อว่าใครทำแล้วนะคะเมนูนี้อยากให้ช่วยส่งรูปส่งคอมเมนต์มาให้ดูให้เห็นในความแบบว่าง พยายาม แต่ว่าบอกได้คำเดียวว่าทำแล้วคุ้มจริงๆ แล้วมันที่ย้ำว่ายากเนี่ยจริงๆมันไม่ได้ยาก มันแค่เตรียมของเยอะๆ แต่มันหากินที่อื่นไม่ได้ มันจะแบบ มันหากินยากแล้วมันอร่อยมากๆ อยากให้ทำจริงๆ ด้วยใจจริง จบแล้วค่ะ บ๊ายบาย